สวัสดีค่ะ ร้านโบวี่อินเตอร์นะคะ ชื่อร้านอะไรเนาะ
ร้านวาสนาดี
อ๋อ ร้านวาสนาดี ร้านวาสนาดีนะคะ นวดออย นวดเท้า นวดไทย อันนี้ ขอบคุณคุณโรสสตอรี่นะคะ ที่อนุเคราะห์
เก้าอี้
เก้าอี้นวด
นวดเท้า เก้าอี้นวดเท้า ขอบคุณค่ะ ที่อนุเคราะห์เก้าอี้นวดเท้าให้ร้านวาสนาดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากคุณโรสสตอรี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียง
นวดออย
นวดออยนะคะ
นวดออยแล้วก็นวดไทย
ขอบคุณมากนะคะ คุณโรสสตอรี่นะคะ พอดี น้องเขามาเปิดใหม่แล้วพี่ตาโทรไปปรึกษา ว่า เปิดร้านนวดเนี่ย พอจะมีเก้าอี้มือสองไหม คุณโรสก็เลยสละนะคะ สละเก้าอี้ให้หนึ่งตัวนะคะ ไม่เอาตังค์สักบาทเลยค่ะ ไม่เอาตังค์สักบาท ขอบคุณมากเลยนะคะ